สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า เสียงแปลเวลมาอีกแล้วนะคิดฮอดกันไหมเนาะโอ้ยคิดถึงจ้ายี่จ้าคิดถึงอยู่เนาะ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์วันที่สีแดงอยู่เนาะอืมทำไมยี่ไม่อยากออกกล้องรู้ไหมเพื่อนๆ <laughs> ยี่ไม่ได้ออกกล้องนานแล้วมันมึนๆงงๆอยู่เนาะอ่าพบกัน Enjoy Eating with ยู่ยี่เนาะขอขอบคุณอะไรถึงแทงช่วยคอมเมนต์ทุกการติดตามติดตามยี่ก็ยี่จะติดตามกับเบอร์สุกุสุกนจ้ะเพื่อนใหม่กรุณาใจเย็นๆเนาะสองสามวันยี่ติดตามกลับไม่ใช่อะไรนะเพื่อนผมเข้าตาเลยเนาะ นะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามยี่อ่ะสมมติว่ายี่ไปติดตามใครก่อนอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งมากดติดตามให้ยี่นะเพื่อนๆทิ้งช่วงสักสองสามวันแล้วค่อยกดกลับนะจ๊ะจะได้ไม่เลขส่งเลขซับอะไรเนาะปัญหาเยอะวุ่นวายเนาะเอ้ยเด็กประหลาดประจอมวัสัน <laughs> มามามา enjoy eating with ยู่ยี่เนาะโอ้ยคาเตเวาคาเตเวาวัตีวัตีเนาะเอ้ยต่อจากคลิปที่แล้วไงไส้กรอกทอดทอดไส้กรอกทอดเองก็กินเองอร่อยเองเนาะ <laughs> ไม่ต้องตกใจเพื่อนจ้าไม่ต้องตกใจเนาะอืม โอ้ยแดงไปหมดแล้ววันนี้เสื้อกระแดงอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เอ้ยแดงแดงอย่างเงี้ยเนาะเอ้ยช่อแดงแดงอย่างเงี้ยเนาะอืมอืมมันก็จะเงาแบบแบบนิดนึงนะยี่ก็งงยี่ต้องหันไปทางไหนยี่ยังหันไม่ถูกอยู่เนาะเอามุมนี้ไปก่อนมุมนี้ไปก่อนเพื่อนเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันเนาะอ้ายยี่จะให้เพื่อนๆที่น่ารักของยี่กินก่อนเนาะ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงเดี๋ยวเนาะน้ำจิ้มหนึ่งลำเรือเพื่อนๆจ้ะโอ้ยโอ้ยตกใจเบิด <laughs> เละเปะเบิดยี่น่ะถ้าไม่เละเปะก็ไม่ใช่ยี่นะเพื่อนๆ อ้ายหกใส่บักถั่วเบิดแล้วเนาะจะมีบักถั่วผักชีกับแตงกวาเนาะ โอ้ยโอ้ยยศยศยศวัติ <laughs> ยศยศบอยยี่โอ้ยยี่ขออนุญาตใช้มือนะยี่ไม่มีปัญญาเห็นเนี่ย <laughs> เราจะเอาช้อนมาทำไมล่ะยี่เอามาอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> นี่ก็ใช้ทั้งมือทั้งช้อนเนาะ เพื่อนกินแล้วนะอย่าหาว่ายี่ไม่ป้อนนะอืม อืม ขอกินแตงกวาก่อน นี่เป็นสิวเลยเป็นทั้งวันเนี่ยเป็นอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนะมันเป็นที่กล้องหรือมันเป็นที่หน้า <laughs> มันจึงแบบเป็นไฟยี่เป็นหลายอย่าง <laughs> มันสาวก็แบบนี้แหละ เป็นสิวตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ยังไม่หายเลยเพื่อน <laughs> เบื่อตัวเองเลยเนาะ เบื่อเบื่อ อันนี้คืออาหารมื้อเย็นของยูนะเพื่อน มื้อเย็นเนี่ยเนาะ มันไม่เหม็นหรอกไส้กรอกมันไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังนะจะทอดอันนั้นให้กินกันเนาะทอดอะไร เฮ้ยเพื่อนมันเหมือนอะไรอ่ะ อืม มันเหมือนอะไรเนาะ เดี๋ยวนะ มันเป็นรูปตัวนี้ เพื่อนมันเหมือนเลขอะไรอ่ะ มันเหมือนเลขอะไรอ่ะ เบอร์ก็เอาคิดเอาเองอยู่เนาะ <laughs> เลขอะไรเหรอ นี่ก็ไม่รู้เหมือนเลขอะไรเนาะ อืมพอกินเสร็จเหลืออันเดียวเหมือนเลขอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันตัวเลขเนาะ อืมอร่อย วันนี้วันอาทิตย์เนาะ อืมพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแหละเพื่อน นะจ๊ะ เพื่อนๆกลับมากันหรือยังจ๊ะ ที่เดินทางไปต่างจังหวัดอะกลับมายัง กลับมาเถอะจากกรุงเทพเงียบเหงามาก <laughs> มันต้องกินจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอยี่อูจริงจังค่ะ <laughs> จริงจังมากอ่ะ เดี๋ยวเช็ดมือก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามอีกเช็ดมือกับอะไรล่ะยี่เช็ดมือกับอะไรเนาะ เช็ดมือกับทิชชู่นะเพื่อน <laughs> กินไปดูไปเนาะดูทีวี <laughs> ดูทีวีดูทีวีเนาะถ้าเสียงดังขออภัยยี่ร้อนยี่เปิดพัดลมไว้เนาะ มันร้อน อืมอืมอืม น้ำจิ้มอันเนี้ยเพื่อนๆยี่ไปซื้ออะไรนะ ไปซื้อลูกชิ้นปิ้งมาเนาะ น้ำจิ้มมันอร่อยดีอ่ะมันแซ่บเนาะ <laughs> ยี่ก็เทแบ่งไปกินกับลูกชิ้นปิ้งเนาะแล้วที่เหลือยี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้คืน <laughs> จะเอามากินกับไส้กรอกนั่นแหละ น้ำจิ้มเขาอร่อยดีเนาะเพื่อนๆอืม อร่อยอ่ะมันยังไงอ่ะมันจิ้มสามรสยี่ชอบกินเปรี้ยวอ่ะ <laughs> เปรี้ยว เผ็ด เค็มเนาะ หวานเอาทีหลัง ไม่ชอบกินไงหวานหวานอ่ะ นี่จะบอกว่ายี่กินน้ำจิ้มหวานหวานไม่เป็น น้ำจิ้มหวานหวานอ่ะที่จิ้มหวานหวาน เออยืดยืดอ่ะยี่กินไม่เป็น <laughs> โอ้ยทำไมเรื่องเยอะแค่วะติ <laughs> ไม่ได้เรื่องเยอะแค่กินไม่เป็นเฉยๆเพื่อน <laughs> ยี่ผิดตรงไหนยี่กินไม่เป็นเนี่ยเนาะ กินผักชีก่อนมันจะน้อยใจมีอยู่แค่นี้เนาะ มีอีกแหละเกลียดล้างเบิ้ล นี่ก็เอาช้อนมาอย่างนั้นแหละ กินมือเหมือนเดิม น่ะ รถเขาไปใส่ ไปใส่ก็ไปกับเพื่อน เพื่อนๆมุมนี้ได้ไหมอ่ะมันไม่สว่างเท่าหอเก่ายี่เนาะ หอเก่ายี่นี่โอ้โหหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างดี ยาวเนาะหลอดยาวปื๊ดเนาะ หลอดยาวปื๊ดไปสิ ยาวมากอ่ะ อันนี้เป็นเงาเงานิดนึงเนาะ <laughs> ยี่มาอยู่ที่นี่ยี่ก็จะดำเอ้ยจะคล้ำจะคล้ำลงนิดนึงนะเพื่อนไฟมันไม่ช่วย <laughs> จะคล้ำลงนิดนึงหน้าก็จะเงาเงานิดนึงเนาะ ยี่ต้องหันมุมนี้นะมันจะพอดีแต่มุมนี้มันก็จะชนมุมอีกเนาะ เอามุมนี้แหละเนาะเพื่อนๆก็จะหาได้ก็ยากยากปานเข็มในมหาสมุทรเนาะ <laughs> ก็ไปมุมนู้นก็ย้อนแสงอีก อืมอืม มุมเนี้ยมันตรงกับทีวีนะเพื่อนนี่ดูทีวีไปแล้วก็อันนี้ไปได้นะ <laughs> หอเก่ายี่น่ะทีวีจะอยู่ ฝั่งเนี้ย เวลาที่ทำคลิปนี่ก็จะดูทีวีไม่ได้ <laughs> เพราะจะมาที่ไหนรู้ได้ นี่หันหน้าให้ทีวีพอดี อืมอืม อืมกินไปกินมาก็หมดนะเพื่อนๆ นี่มันกรอบขนาดนั้นเลยนี่อืม กรอบสิคะเพื่อนๆกรอบมากเลยเนาะ <laughs> Enjoy eating อ่ะ อืม กินหมดก็จะไป เอาให้หมดจริงนะยี่หมดจริงค่ะ ไม่หมดก็ไปคือเก่าค่ะเพราะมันยาวแล้วค่ะ เรากินให้หมดอันนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยไปเนาะ <laughs> กินให้หมดก่อนโอ้ยอย่าหกอย่าหก อืมอืม ไปคุยไปเพื่อน มันเป็นฝ้าเป็นไฟแล้ว เป็นไฟสินะ เป็นไฟอย่างนี้ก็ดีสิเนาะ มันไม่เป็นนะสิ อืมอืมอืมเอ้ยตกใจเบิด เส้นกระวาตีลังกาเพื่อนจ้ะ อืมอ่าเหลือแค่นี้นะจ๊ะเนาะ น้ำจิ้มหนึ่งลำเรือของยี่ หมดไหมไม่หมดก็ทิ้งเหมือนเดิม ยาวแล้วเนาะยี่จะไปอัดกินต่อเลยอีกเดียวเลยอีกสี่ชิ้นเองเพื่อนเนาะจากสิบกว่าชิ้นเหลืออีกสี่ชิ้นจ้าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการกินอันไส้กรอกทอดสำเร็จเลยจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่ติดตามยินน้อยยี่ก็ติดตามกับเบอร์สุขุสุขคนจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจึงพ่อกับยี่ตับในคลิปต่อไปหักหน้าจุ๊บๆกันเนาะ กินหอสุขุสุขคนจ้า